สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ จะมาแนะนำวิธีตัดสายนาฬิกานะครับ พอดี ตัดสายนาฬิกาเหล็กรุ่นนี้จะตัดไม่ยากนะครับ ก็ จะเป็นนาฬิกาผู้หญิงเริ่มเป็นเหล็กนะครับ เป็นชนิดแบบ นาฬิกาสลักตอกนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบหมุนนะครับ สายนาฬิกาต้องสังเกตนะครับ มันจะ มีจุดสังเกตที่ตรงสายตรง ตำแหน่งที่ให้ตัดนะครับ บางชนิดให้หมุนเป็นหัวน็อตนะครับ บางชนิดก็จะเป็นเหล็กตอกต้องสังเกตนะครับ ถ้ารุ่นไหนเป็นลูกศรชี้อย่างเงี้ยฮะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการใช้เหล็กตอกนะครับ มีลูกศรชี้ด้านไหนเราก็จะ ตีกลับตีออกไปด้านนั้นนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือมีนี่ครับเหล็ก แหลมๆนะครับ เหล็กปลายแหลมๆเล็กๆนะครับต้อง มีไซส์ขนาดที่ไม่ใหญ่กว่า รูที่เราจะตอก สายนาฬิกานะครับ ถ้าใหญ่กว่าในตอกไม่ลงนาฬิกาเป็นรอยด้วยนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแท่นเหล็ก ไว้สำหรับรองตอกนะครับ ก็ตีออกไปด้านที่เป็นลูกศรชี้ไปนะครับ ก็ประมาณว่า ต่อลงไปให้ตำแหน่งที่ตรงรูนะครับ หาเหล็กที่มันมีรูเพื่อที่จะให้เหล็กทะลุออกไปนะครับ ก็ตัดไปตามที่เราวัดขนาดมาต้องการกี่ข้อก็ตัดไปเลยนะครับ เวลาเราจะใส่กลับคืนเราก็จะใส่สวนทางกับตอนที่เราตอกนะครับตอกออกนะครับ ก็จะมีเหล็กที่เหล็กเป็นสลักก็จะมีหัวด้านหนึ่งเล็กด้านหนึ่งใหญ่กว่านะครับ ต้องดูสังเกตดูนิดนึงนะครับ ถ้าตอกสวน ผิดด้านนี่ก็จะใส่ยากมากนะครับ เวลาเราออกเราเข้าถ้าตีผิดด้านนี้ก็จะสร้างความยุ่งยากให้เราเวลาถอดออกนะครับ สิ่งที่สำคัญต้องระวังก็คือไม่ให้นาฬิกาเป็นรอยตอกรอยงัดรอยแงะนะครับ จะเสียหายนะครับ ก็ เราจะต้องแบ่งตัด2ด้านให้ balance กันนะครับ ให้เท่ากันเวลาใส่นาฬิกาเราจะได้ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หากมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ